คุณพ่อป้ายแดง แจ็คแบล็คแจ็คประกาศข่าวดีแฟนสาวท้องลูกคนแรก ห้า เดือน ตั้งชื่อน้องลูน่า ออกมาประกาศข่าวดีต้อนรับเดือนแห่งความรักอีกคู่แล้วค่ะสำหรับศิลปินหนุ่มแจ็คแบล็คแจ็คหรือแจ็คจารุพงศ์ โพสต์ภาพคู่แฟนสาวถือใบอัลตราซาวด์ baby ในครรภ์บอกข่าวดีคืนแทนเป็นว่าที่คุณพ่อป้ายแดง หลังแฟนสาวตั้งท้องลูกสาวคนแรกได้ ห้า เดือนแล้ว และตั้งชื่อลูกสาวสุดน่ารักว่าน้องลูน่า โดยหนุ่มแจ็คเผยว่า แจ็คมีข่าวดีมาบอกครับ แจ็คกำลังจะมีลูกสาว เธอชื่อว่าลูน่า แจ็คกับน้องปลายดีใจและภูมิใจมาก ที่ได้เป็นคุณพ่อและคุณแม่ของลูน่า ลูน่าตอนนี้อายุได้ประมาณ ห้า เดือนแล้ว แข็งแรงดีมาก ทุกๆคนที่รักแจ็คร่วมยินดีและให้กำลังใจกับเราด้วยนะครับ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องคนในวงการบันเทิงและแฟนๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับทั้งคู่อย่างล้นหลามค่ะ